เดี๋ยว วันนี้เรามาดู กระโปรง ผ้าถุงสำเร็จนะคะ ที่เขาตัดขายกัน ตามท้องตลาด ทำไมเขาขายได้ราคาถูก มาดูกันนะคะว่าตัดเย็บง่ายๆเดี๋ยวเราก็จะทำ กันนะคะแล้วก็เย็บไม่ยากเดี๋ยวมาดูวิธีเย็บกันสั้นๆ เนาะว่าทำไม เขาตัดเย็บกันราคาถูกแล้วก็ขายถูกถ้าผ้าไม่แพงมากอย่างผ้าผืนนี้ก็เป็นผ้าพิมพ์ ไม่ใช่ผ้าผ้าไม่ใช่ผ้าฝ้ายผ้าไหมนะคะเป็นผ้าพิมพ์ลาย การอันนี้ของตลาดนะคะก็จะโค้งมาแบบนี้โค้งแล้วก็ พับแปะแบบนี้ง่ายๆใช้เป็น ผ้าผืนเดียวนะคะแปะ ติดตะขอแล้วแต่เล็กใหญ่ คนอ้วนก็ใส่ได้คนตัวเล็กก็ใส่ได้ นะคะ แล้ว ยังไงนะคะช่างไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีงานทำ เพราะว่า บางคนเขาซื้อผ้าถุงไปเยอะมาก ซื้อผ้าถุงไปเยอะมากแล้วเขาก็ไม่มีที่ตัด ไม่มีที่ตัดเวลาเขามาตัดกับเราก็ก็จะเอามาเยอะ สี่ผืนห้าผืน นะคะตัดเย็บง่ายๆ อย่างผ้าผืนนี้ ไม่ไม่ได้ต่อขอบ ไม่ได้ต่อขอบ จับจีบจับเชฟกันเลยนะคะ จับจีบเลย ผืนนี้สำหรับคนคนอ้วน นะคะจีบนี้ก็จะเป็นจีบหน้า จีบนี้ก็เป็นจีบข้าง เย็บจีบมาเท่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 ากัน ไม่มีการ ว่าตรงไหนอยู่ข้างตรงไหนอยู่ไม่ข้างหรือว่าอยู่ตรงก้นอยู่ตรงอะไรเพราะว่า ผ้าผืนนี้ใส่ได้ทั้งคนอ้วนคนผอม เวลาคนตัวเล็กก็ติดตะขอให้เล็กลงเวลาคน ตัวใหญ่ก็ติดขอให้ ให้ยาวขึ้นแล้วแต่รอบเอวเขาเท่าไหร่สามสิบ ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกก็คือจะใส่ได้ในผ้าผืนเดียว นะคะคนที่เย็บตัดเย็บไม่เป็นก็เย็บได้ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ แต่ค่าตัดที่ว่าตามช่างเรารับเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำเหมือนพาโหลเนาะเราก็คิดราคาค่อนข้างอาจจะจะ แพงนิดหน่อยแล้วแต่ลูกแล้วแต่ช่างจะเรียกว่าเราจะเรียกเท่าไหร่เราทำปานีตไหมถ้าเกิดเขาอัดผ้ากาวอัดกาวเนี่ยเราก็จะจะคิดแพงหน่อย นะคะอันนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ อาจจะไม่เคยทำเลยว่าทำไมช่างบอกทำง่ายทำง่ายนะคะเดี๋ยวมาดูกัน ว่าง่ายยังไงตอนนี้เราเรา เราโพ้งไปโพ้งริมข้างมาแล้ว ริมข้างมาแล้วเดี๋ยวเราไปพับกันนะคะ ตรงนี้เราก็อย่าดึงริมผ้า อย่าดึงริมผ้านะ เพราะเป็นผ้าฝ้ายแล้วจะยืดจะหยาน เพราะเขาไม่ได้อัดผ้ากาว เขาตัดธรรมดาก็หอบออกมาเยอะเลยผ้า แล้วก็ตัดเย็บแบบ อันนี้เราพกมาแล้วเราก็มาพับริมแบบเนี้ยสองฝั่งเลย นะคะ ดูได้นิดนึง ตรงนี้ได้ก็เป็นถั่วงอกด้านล่างนิดหน่อย เห็นไหมคะ เราก็จะหมุนตัวบนขึ้น หมุนตรงนี้ เพราะบางคนเนี่ยได้เป็นถั่วงอกทำยังไงก็ถามกันในเฟซเนาะ เนี่ยเราก็หมุนเข้าแบบนี้ ให้ได้ตึงนิดหน่อย แล้วเขาก็จะดึงได้ ข้างล่างก็สวยขึ้นมาเอง ก็จะทำให้ถั่วงอกหายนะคะ ตรงนี้เราก็พับ คนไม่เคยเย็บก็ใส่ที่กั้นเนาะ ไม่มี คนไม่เคยเย็บ คนเย็บเคยเย็บก็ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ก็ได้เท่าตีนผีเนี่ย ก็จะเท่าตีนผีมาเรื่อยๆแบบนี้ เราก็มาเทียบให้ดู ดูตรงนี้จะเป็นถั่วงอกเห็นไหม เห็นไหมคะ แล้วเราก็หมุนได้ขึ้น หมุนตรงนี้อย่างที่บอกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็จะสวย คลิปนี้เดี๋ยวเราอาจจะทำยาวหน่อยนะคะ ไม่ตัดไม่ต่อ ก็จะทำให้เสร็จเลย บางคนไม่เคยทำจะได้เข้าใจ จะได้ไปตัดใส่กันเนาะ ผ้าก็จะเป็นผืนๆแบบนี้ แล้วก็ทบผ้าเข้ามา ทางซ้ายเข้ามา เขาทับข้างไหน แล้วดูลายผ้าด้วยนะ ดูลายผ้าด้วยว่าไหนจะเอาไว้ข้างบนไว้ข้างล่าง ส่วนทางโน้นเราจะไว้ด้านล่างนะคะ ด้านนี้เราจะไว้ด้านบน เพราะว่าชายตัวนี้จะไปอยู่ทางด้านล่างมากกว่า ตรงนี้เราก็จะพับมา แบบนี้ ตรงนี้เราพับมา ทางทางขวามือเราจะพับเข้ามาประมาณสามนิ้ว แบบนี้เนาะ อันนี้ลองวางให้ดูนะคะ แล้วก็ถ่ายดูก่อน แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้พับสามนิ้ว พับทบลงมาแบบนี้ ตรงด้านข้างนี้ก็จะเหลือสามนิ้ว สามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่ง แล้วแต่ใครชอบขนาดไหนก็แล้วแต่คนตัวใหญ่ก็อาจจะเข้าไปเป็นสี่นิ้ว คนตัวเล็กก็สามนิ้วครึ่งนะคะ ช่วงตรงนี้ แล้วเราก็มาวัดสะโพก วัดสะโพก สะโพกลูกค้าเท่าไหร่ สะโพกลูกค้าอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบครึ่งเราก็ วัดไปยี่สิบหนึ่งสี่นะคะ ยี่สิบหนึ่งสี่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ใช้ไม่ได้เราก็ขยับ ขึ้นมาแล้วเราก็ขยับตัวนี้เข้ามา ให้ได้ยี่สิบหนึ่งสี่นะคะขยับตรงนี้เข้ามาแบบนี้ ให้ได้หนึ่งสี่ นะคะเราไม่ต้องสร้างแบบก็ได้ ยี่สิบหนึ่งสี่ แบบนี้ ส่วนตรงนี้ที่เราขยับเข้ามาแล้ว อาจจะชิดเกินไปเราก็ขยับตัวนี้ออก ให้ได้เหลือสามนิ้วครึ่งหรือ สามนิ้ว นะคะ ออกมาสามนิ้วครึ่ง แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างตัวซึ่งตัวผ้าถุง นะคะ แบบนี้สามนิ้วครึ่ง แล้วเราก็จับใหม่ ตรงนี้เราก็จับตรงนี้ใหม่ ให้เป็นขอบ เป็นขอบ ขอบด้านข้างนะคะเราไม่ได้ต่อด้านข้างผ้าถุงแบบนี้เราไม่ได้ต่อด้านข้างเนาะ เราก็ เราไม่ได้ต่อด้านข้าง ก็ได้รูปทรงตามตามไซส์ลูกค้าแล้วยี่สิบหนึ่งสี่ตรงนี้ก็ เหลือสามนิ้วครึ่ง เราก็มาวัดความยาว ความยาวของผ้าถุงผืนนี้เขาอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบสี่ นะคะสามสิบสี่ ก็จะไม่เหลือผ้าทำขอบ เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้วิธี พับขอบเลยแบบนี้ในตัวไปเลย ไม่ต้องต่อขอบถ้าต่อขอบก็ได้ถ้าต่อขอบก็คือ ต่อขอบก็คือ ด้านในที่เหลือตรงเนี้ย เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นหรือเปล่าเอาเห็น ที่อยู่ด้านในตรงเนี้ย เราก็สามารถตัดออกมาทำขอบได้ นะคะถ้าความยาวของผ้าถุงถ้าเกิดว่า ลูกค้าคนที่เขาตัดผ้าถุงผืนนี้เขาจะตัวสูงนิดนึงมันไม่พอเราก็ไปตัดส่วนในด้านเนี้ยเอามาทำขอบ แต่ถ้า ถ้าได้ตรงนี้แล้วเราก็พับขอบเลยใส่ผ้ากาว ตอนนี้เราได้ตามไซส์พอตามไซส์เสร็จเราก็จะมาทำทำเกล็ดกัน เกล็ดทรงเพื่อให้เข้าเชฟ นะคะ เพื่อให้เข้าเชฟตรงนี้เราก็วัด เอวลูกค้าอยู่ที่สามสิบห้าครึ่งเป็นคนที่เอวใหญ่เนาะ สามสิบห้าครึ่งนะ สามสิบห้าตรงนี้เขายี่สิบ ยี่สิบหนึ่งสี่ ก็เล็กใหญ่กว่ากันนิดหน่อยเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายก็จะยืดยืดได้นิดหน่อยแต่เวลาเราเกี่ยวเนี่ยก็จะนุ่งได้แหละ นะคะก็จะตีอยู่ที่ยี่สิบกว่าๆเฉลี่ยตรงนี้นิดหน่อยสองฝั่งก็ข้างละ ข้างละสองหุน ตรงนี้เราก็แบ่งครึ่งยี่สิบก็ ก็สิบอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ สิบอยู่ตรงกลางเราก็จะ มีเกล็ด เกล็ดข้างเราจะทำเกล็ดเดียว หรือสองเกล็ดทำเกล็ดเดียวก็ได้ง่ายนะคะเอาเอาแบบง่ายๆดีกว่า ตรงกลางเนี่ยวัดออกมาด้านข้างสามนิ้ว วัดมาด้านข้างสามนิ้วแบบนี้เป็นหกนิ้วนะ ตรงกลางเนาะ ตรงกลาง เป็นหกนิ้วเราก็ วัดจีบลงมาตรงนี้มีขอบแล้วหนึ่งนิ้วเมื่อกี้เหลือประมาณเกือบสองนิ้วนะเอาเป็นสองนิ้วไปเลยเนาะตรงนี้จะเป็นขอบ ขอบผ้าถุง ขอบ ขอบผ้าถุง เราก็วัดจากขอบผ้าถุงลงไป สี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่งก็พอ นะคะ ตรงนี้ สี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่งสี่นิ้ว ก็คือจะเป็นเอวไม่สูงมากแต่ บางคนก็จะตัดห้านิ้วห้านิ้วบางช่างนะคะตัดห้านิ้วก็จะเป็นเอวสูงเพราะเกล็ดเนี่ยก็จะเท่ากับก้นของเรานี่แหละ ตรงนี้ นะคะ ลงไป ลงไปสี่นิ้วครึ่ง เราก็จะ จะทำยังไงให้เหลือสามสิบห้าครึ่ง เป็นเอวสามสิบห้าครึ่งแล้วก็จะหักออกจากยี่สิบนิ้วนะให้เหลือสามสิบห้าครึ่ง ก็เท่ากับว่าเราต้องหักออกสามสิบห้าครึ่งเราต้องหักออก สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งเกล็ดข้างละนิ้วเป็นสองนิ้ว แล้วเราก็จะมาเย็บด้านข้าง ให้เหลือ ให้เหลือเท่ากับเอวของลูกค้า ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำเกล็ดเดี๋ยวอธิบายให้ดูนะคะทำเกล็ดข้างละนิ้วก่อน เราก็ขีดแบบนี้ ด้านข้างเราก็เก็บเข้าไปแบบนี้ เท่ากัน เท่ากันก็ได้เท่ากันกับตัวนี้ความยาว ตรงสะโพกนะคะเดี๋ยวเราก็จะเย็บเกล็ดเข้าไปด้านในแต่นี้เราขีดด้านนอกให้ดูว่าเราทำแบบไหน นะคะส่วนตรงนี้จากขอบเอว ขึ้นมาเนี่ย คือเป็นขอบเอว เราก็จะไม่ไม่ขีดให้ให้ให้ยาวขึ้นมาแบบนี้ถ้ายาวขึ้นมาแบบนี้นะเวลาเราพับลงไปขอบด้านนี้ก็จะตึงนะคะเวลาเย็บเกล็ดแล้วเนาะอันนี้ก็เย็บเกล็ดแล้วแล้วเดี๋ยวก็ พับลงไป แบบนี้ก็เป็นขอบเอว ขอบเอวหนึ่งนิ้ว ตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ แล้วเราเย็บเกล็ดแล้วก็จะเอวก็จะเป็นเอวสะโพกก็จะเป็นสะโพกเดี๋ยวเราไปเย็บเกล็ดกันแต่ก่อนที่จะเย็บเกล็ดเราจะต้อง กริบกริบตรงนี้กริบตรงนี้ แล้วกริบตรงนี้ตรงนี้ว่าเราจะเย็บเท่าไหร่แล้วเราก็จะไปจุดด้านในอีกทีด้านในของผ้าถุง ส่วนด้านบนนี้ เราก็จะ คลิป แบบนี้ เหมือนกันด้านข้างก็เหมือนกัน ด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ แล้วพอเวลาที่เราจะจะดูตรงนี้เราจะเย็บไปถึงตรงไหน เราก็จะใช้ตัวนี้ เปิดขึ้นมาแบบนี้ เราปักหมุดเข็มหมุดไว้นะคะว่าเราจะเย็บถึงตรงไหนปลายจีบ ปลายเกล็ดเราก็ ทั้งล่างทั้งบนไปด้วยกัน ทั้งล่างทั้งบนไปด้วยกัน ก็จะสังเกตได้ง่ายๆถ้าเป็นผ้าลาย เราจะเย็บมาถึงตรงไหน เราจะถึงข้างบนตรงลายพอดีหรือว่าเราจะเย็บ ลงข้างล่างลงมาประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งสี่ นะคะก็จะดูง่ายๆทุกจุดทำเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเวลาเราไปเย็บเกล็ดเนี่ย เราก็จะเย็บ จากข้างบนที่เราคลิปไว้เนี่ยพับแบบนี้แล้วเราก็เย็บลงไปจนถึง ถึงปลายเกล็ด นะคะไม่ยาก ผ้าผืนนี้เราไม่ได้ตัดได้แต่เฉพาะผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าแบบนี้นะคะผ้าไหมก็ทำได้ทรงนี้แต่ว่าเราต้องอัดผ้ากาวแล้วก็ตัดเย็บอย่างดีอาจจะต้องใช้แพทเทิร์นก่อน นะคะสำหรับคนที่อาจจะ คิดว่าแบบนี้มันไม่มาตรฐานนะคะแล้วก็ใส่ทำแพทเทิร์นก่อนแล้วค่อยมาวางก็ได้นะคะไม่ยากไม่ยุ่งแต่อันนี้คือถ้าใครคิดว่าทำแบบนี้ก็ทำได้เนาะมันก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราไปจับไปไปเย็บเกล็ดกันเย็บเกล็ดเสร็จก็พับขอบใส่ผ้าเคมี แล้วก็พับชายพับชายจริงๆอ่ะพับชาย ตามท้องตลาดเขาก็พับเย็บเลยก็มีนะคะแต่ถ้าเราจะให้เรียบร้อยถ้าเราเย็บเป็น ผ้าที่จะให้ดูดีมีราคาเราก็พับสอย แล้วสอยเขาจะมีเชิงของเขาจริงๆไม่พับก็ได้มีเชิงอยู่แล้ว เห็นไหมคะเชิงของผ้ามีอยู่แล้ว เราไม่พับก็ได้หรือถ้าพับ เราพับชั้นเดียวแบบนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองผ้าเพราะความยาวของผ้าฝ้ายเนี่ยเขาจะไม่ยาวมาก นะคะแต่ถ้ายาวมากเราพับได้เลยสองสองทบเผื่อเผื่อคนต้องการความยาวขึ้น เขาจะได้ขยายได้ แต่ตอนนี้เรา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 พับเนี่ย พับแบบไม่ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเราก็สลับฟันปลาซอยแบบสลับฟันปลาเลยก็จะงานจะออกมาเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวนี้ ความยาวของผ้าถุงไม่พอเราจำเป็นจะต้องมาตัดข้างด้านในออกเพื่อไปทำขอบไปต่อขอบ ต่อต่อก็คือต่อชั้นเดียวนะคะ ต่อชั้นเดียวแล้วก็พับลงมาแบบนี้ นะคะคือเราพับข้างบนนี้ไม่ได้ เราก็เลยต้องต่อแบบนี้ นะคะต่อเย็บครึ่งนิ้วแล้วเราก็วัดจาก ความยาวจากนี้ลงไปสามสิบหกครึ่งสามสิบเจ็ด สามเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะคะที่เราวัดลูกค้าไว้นะคะ เราก็จะต่ออันนี้คือเย็บประกบแล้วก็เย็บลงมาอันนี้ด้านในนะคะเราก็จะฉีดชัดเจนแบบนี้ ก็อาจจะใช้เป็นลูกกลิ้งก็ได้นะคะแต่อันนี้ถนัดใช้ชอล์กเพราะเร็วกว่าไวกว่าไม่ต้องมากลิ้ง ตอนนี้เราก็มาหาค่าของเอวกันนะคะ ค่าของเอวสามสิบห้าครึ่ง ตอนนี้เราเย็บเกล็ดแล้วเห็นไหมคะเราเย็บเกล็ดแล้วเราก็ เรายังไม่ได้เย็บเกล็ดข้างนะคะเราก็มาวัดดูว่าเอวสามสิบห้าเนี่ยเราจะต้องเอาเข้าอีกเท่าไหร่เห็นไหมคะ เนี่ยเอวก็สิบเจ็ด สิบเจ็ด สามสิบสี่แล้วก็เย็บได้อีกนิดหน่อยไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วนะคะแล้วเราก็เย็บเกล็ดขึ้นมาเหมือนที่ทำไว้นะคะเหมือนกับเกล็ดหน้าตรงนี้เป็นเกล็ดหน้าไหมคะ เกล็ดหน้าแล้วเกล็ดข้างเรายังไม่ได้ทำเรามาวัดค่าแล้วเราก็ไปเย็บใหม่ได้ ตอนนี้เราก็เย็บเสร็จแล้วเสร็จแล้วเย็บเกล็ดเย็บอะไรเสร็จแล้วนะคะไปรีดให้เรียบร้อยแล้วก็ แต่นี้เรารีบทำนะคะก็เลยยังไม่ได้รีดจริงๆแล้วก็รีดแบบเย็บไปเรียบร้อยแล้วก็ ส่วนเอว เอวนะคะด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าที่จะแปะลงไปทางซ้ายเนี่ย เราจะโค้งให้ต่ำประมาณครึ่งนิ้ว โค้งให้มากกว่า ให้มากกว่าตัวชิ้นนี้ นะคะเพราะว่าเวลานุ่งจะสังเกตได้ว่า เวลา คนนุ่งเนี่ยจะหย่อน จะหย่อน จะหย่อนด้านหน้านะคะเราก็จะเก็บลงประมาณครึ่งนิ้ว วาดโค้งเลย จนถึงตัว ด้านข้างนะคะ ครึ่งนิ้วให้ต่ำกว่าปกติปกติตรงนี้สองนิ้วใช่ไหมคะ เราก็จะเย็บลงไป สองนิ้วเราก็จะเย็บลงไปประมาณสองนิ้วครึ่ง ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็ ตัวในตัวนี้ นะคะนิดหน่อยตัวนี้ไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วก็ได้เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ เราดึงขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมคะ ผ้าฝ้ายเขาจะมีน้ำหนัก พอเขามีน้ำหนักเวลานุ่ง มันก็จะทิ้งตัว เราก็ตัดออกไปเลยครึ่งนิ้ว เราก็ คนที่มีหน้าท้องมีอะไรเขาก็จะ ก็จะนุ่งใต้สะดือใต้ท้องน้อย ก็จะยิ่งทำให้หย่อนหน้าหย่อนทำให้นุ่งไม่สบายตุไม่ดูแล้วไม่สวย ไม่ใช่ใส่แล้วไม่สบาย ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราก็ตัดออกนะคะ ตัดออกเลย ครึ่งไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วก็ได้ด้านใน เพราะว่าเราเย็บเกล็ด จะได้ไม่แลบด้านในนะคะ เวลาเรานุ่งเนาะ ตรงนี้เราก็เคลียร์ออกไป ตัดเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปเย็บขอบนะคะ เย็บขอบ อันนี้เราก็ต่อผ้าเรียบร้อยแล้ว เย็บขอบใส่ผ้าแข็งนะคะ เย็บขอบใส่ผ้าแข็งรอบตัวเลย แล้วเดี๋ยวเราใช้ตะขอ ตะขอเกาะ ตะขอเกาะตามเอวของลูกค้าเลย เอวเล็กเอวใหญ่ ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยได้ เล็กกว่านี้นิดหน่อยได้ ไม่เสียทรง แต่จะให้ใหญ่มาก ถ้าใหญ่มากเสียทรงเวลานุ่งนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเกล็ดตรงเนี้ยด้านข้างอ่ะ ก็จะไปอยู่ตรงก้นบ้าง เกล็ดด้านหน้าเอาไปไว้ด้านข้างบ้าง บางคนไม่เข้าใจจะนุ่งแบบนั้น ทำให้ไม่สวย ตัวนี้เป็นผ้าขอบนะคะ เราก็จะไปเย็บ ติดตั้งแต่หัวนี้เลย เย็บเสร็จ เย็บเสร็จเราก็จะใส่ผ้ากาวนะคะ พับลงไป แค่นี้ พับลงไปแค่นี้ แล้วเราก็ไปเย็บด้านล่างเป็นขอบแบบนี้ ตรงนี้เป็นขอบ แล้วก็ติดกันไปแบบนี้เลย นะคะ ตอนเราเย็บขอบเราจะเย็บแบบนี้เลยนะคะ เพราะเราเดี๋ยวเราพับลงด้านใน ปีนนิดหน่อย ปีนเล็กๆ เรามีขอบสำเร็จนะคะ อันนี้เราซื้อขอบสำเร็จมาเนาะ ก็เลย ก็จะง่ายหน่อย แบบมีกาวก็มีนะคะ มีกาวจะมาตัด เป็นขอบกางเกงมาตรฐานเราจะรีดติดขอบ แล้วก็อันนั้นคือมาตรฐานเลยเนาะ อันนี้ทำให้ดูแบบแบบง่ายนะคะ แบบง่ายใครไปตัดใส่ได้เลยเนาะ แล้วก็จีบด้านในก็เหมือนกันต้องทบเข้าด้านด้านในตัวตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบที่เราเย็บนะ เย็บติดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพับลงด้านในแบบนี้ พับลงแบบนี้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเส้น เดี๋ยวพับตรงนี้มีผ้ากาวไหมคะ เราก็จะพับเข้า ด้านในแบบนี้ นี่ แบบนี้เนาะทำมือเดียวทำมือหนึ่งแล้วก็ถ่ายอีกมือหนึ่งทำไม่เป็นเอาทำแบบไหนก็ ก็ช่วยดูหน่อยนะคะเพื่อความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เย็บข้างนอกตลบเข้ามาแล้ว แบบนี้เราก็เย็บขอบเนาะ ตอนนี้เราก็จะเย็บพับและ พับตามขอบเลยขอบผ้าเคมี นะคะ ขอบผ้าเคมีพับตามขอบแข็งๆเนี่ย ทำไปเรื่อยๆขอบเขาเสมอแล้วก็ตัดเครื่องเนาะ ตอนนี้งานก็เสร็จแล้ว ตรงหัวตรงนี้ทำไมเย็บแบบนี้เพราะเพื่อความแน่นหนานะคะเราเย็บตะขอ ทั้งสองด้านด้านในตรงนี้ด้วย เราก็จะ เย็บแบบนี้ งานลูกค้าผ้าไหมผ้าอะไรเราก็จะเย็บแบบนี้แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเราเย็บแล้วจะจม เพราะว่าผ้าเขาจะฟูๆหน่อยผ้าฝ้ายไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเราไปรีดนะคะ ไปรีดแล้วก็จะ ด้านในเราก็พับเป็นแบบนี้ นะคะ ตรงหน้านี้เราก็พับแบบนี้ เราเช็คเอวเช็คสะโพกให้ได้ตามที่ต้องการนะคะสี่สิบครึ่งสามสิบห้า นะคะ ได้ตามขนาดพอดี ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ชายเดี๋ยวเราก็ติดตะขอแล้วก็ชายกระโปรง ชายกระโปรงเดี๋ยวเราเย็บสอยสลับฟันปลา ด้านหน้าก็เวลาเราวางแบบนี้ด้านหน้าก็จะเหินเหินขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วแต่เวลานุ่งแล้ว เราจะดูว่า ก็จะเสมอกัน ด้านในก็เหมือนกันด้านในก็จะเหินขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกัน นี่ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วลองหัดทำนะคะอันนี้ตัดเย็บให้ลูกค้าได้เลย ไม่ต้องคิดแพงก็ได้เพราะว่าไม่ได้อัดผ้ากาวไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง นะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดตะขอเย็บชายเสร็จนุ่งได้แล้วส่งลูกค้าได้นะคะอันนี้ลูกค้ามาตัด ห้าผืนนะคะห้าผืน เราเพิ่งเริ่มทำแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูเดี๋ยวเราทำอีกห้าผืนเราจะถ่ายให้ดูทีนะคะ